ครับมาดูเหรียญหลวงพ่อไป รุ่นไข่ นะครับ รุ่นสร้างหอพระไตรปิฎก สร้างเมื่อปี 2539 นะครับ เนื้อนวะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโค้ดนี้จะตอกตรงไหน มาดูลักษณะด้านหน้ากันนี่อยู่ในกล่องเดิมๆมาจากวัดเลยนะครับ ครับรูปลักษณะเหรียญของท่านเป็นเหรียญหล่อนะครับ สภาพอย่างนี้สวยเดิมๆมาจากวัดเลยนะครับ มีกันหรือยังครับเหรียญหลวงพ่อไปพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องความอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดต่างๆนะครับ ต้องหลวงพ่อไปนะครับ นี่คือด้านหน้าเหรียญนะครับ ดูลักษณะไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าโค้ดนี้เขารุ่นนี้เขาจะตอกกันที่บริเวณตรงไหนนะครับของเหรียญ นี่ครับบริเวณด้านหลัง เห็นโค้ดไหมครับ โค้ดจะอยู่บริเวณด้านล่างของคำว่าสระอะอยู่เหนือเลข 4 ปีพุทธศักราชนะครับ นี่ครับโค้ดลักษณะโค้ดจะเป็นลักษณะรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่คือสวยเดิมๆมาจากวัดเลยนะครับ ดูไว้นะครับ ว่าโค้ดรุ่นนี้จะตอกอยู่ที่ตรงไหนของเหรียญนะครับ